สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับสวน Udomsuk Garden นะครับ วันนี้พามาดูสบู่เลือดด่างชมพูนะครับ เป็นต้นของสวนอุดมสุขนะครับ ลวดลายของเขาชัดมากนะครับ อันนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะครับ ลวดลายสีชมพูตัดลงบนสีเขียวแววนะครับ ใบนี้เป็นใบที่หวานละมุนสุดนะครับ ก้านของเขานะครับ นี่ก้านนะครับ ก้านสีดำนะครับ ตัดด้วยเส้นสีชมพู ขึ้นชัดไปถึงใบนะครับ ลวดลายสวยมากนะครับ ตัวนี้ ไม้ต้นนี้พร้อมให้ดอกแล้วนะครับ อันนี้คือดอกของเขานะครับ หลอดไม้ของเขาเห็นชัดตั้งแต่อยู่ในหลอดเลยนะครับ ก้านของเขาสวยมากนะครับต้นนี้ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผม พี่ๆคนไหนชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ